เมื่อฝนมันหล่นจากฟ้า น้ำตาก็ไหลท่วมใจ เธอจากไปไกลห่วงใยรู้ไหมหัวใจมันแทบสลายไม่มีแล้วคนคอยเตือนไม่มีแล้วคนกวนใจ ทางมันไกลใจก็เริ่มหวั่นไหวกลัวใจ ของเธอเปลี่ยนแปลง จากวันนี้ที่สัญญาว่าจะรักไม่มีผันแปรจากคนที่คอย take care คอยห่วงใยฉัน
กับผม
จำได้ไหม
ร้อยเอกธนศักดิ์จันลอยเป็น
ครั้งวัน
ผู้ฝึกหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันพัฒนาที่
วาน ที่เคยรั กสองเราชิดใกล้
4
เธอจากไปไกลแสน
ก็อยากให้
ไกล
นะ
ยังมี
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าผู้การทหารบกเนี่ย
คอยห่วงใย เธออยู่ตรง
ท่านเป็นห่วงพวกเรามากกว่า คนอื่น นะผู้การทหารบกห่วงใยทุกคนนะ ต้องให้ผู้การกองพลลงมาดูผู้การกรมลงมาดูพวกเรา เพราะฉะนั้นต้องเชื่อมั่นได้ว่า เราจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลข 68% เนี่ยต้องไปบอกสื่อมวลชน ว่า ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่บังคับทหารเนี่ยถ้าทหารไม่ดีจริงเนี่ยคนสมัครไม่ถึง 68% เลย
จากวันนี้ที่สัญญาว่าจะรักไม่มีผันแปรจากคนที่คอย take care คอยห่วงใยฉัน จำได้ไหม ครั้งวันวานที่เคยรักสองเราชิดใกล้เธอจากไปไกลแสนไกล เธอจากไปไกลแสนไกล หมดใจนี้ฉันให้เธออย่างพลับเพลอเมื่อเธอห่างไกล จงเก็บฉันไว้ในใจของเธอเสมอ สิ่งสุดท้ายที่ทำไป คือความรักที่มอบให้เธออย่าปล่อยให้ฉันรอเธอ กลับมาหาฉันนะเธอ ระยะคนไกลหัวใจคงเดิม
สำหรับการฝึกนโยบายในการฝึกในปีนี้ ฝึกตามแนวทางทหารต้นแบบ ซึ่งเน้นสมรรถภาพร่างกาย จิตอาสา ความรักชาติ อุดมการณ์รักชาติ ในปีนี้ผู้บัญชาการทหารบก จัดให้มีการ open house คือเปิดบ้าน รับน้องๆทหารใหม่ ให้ผู้ปกครองมาเห็นการดำเนินการความเป็นอยู่ การหลับการนอน การเข้าห้องน้ำที่พักอาศัย ให้มั่นใจได้ว่าเราจะดูแลลูกหลานของพวกท่านเป็นอย่างดี นอกจากนั้นแล้ว ในการฝึกทหารใหม่ในผลัดนี้ ยังส่งเสริมให้มีการเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศ มีการดำเนินการเรื่องการแก้ไขรอยสัก เพื่อเป็นโอกาสให้ทหารใหม่ มีโอกาสได้รับการศึกษาทางทหาร เช่นโรงเรียนนายสิบโรงเรียนเตรียมทหารต่อไปในอนาคต